ขอพรคุณอาฉลองภักดีวิจิตรนะฮะกับทางค่าย
ค่ะ
Go CPG Entertainment
ค่ะ
นะฮะแล้วแบบว่าบรรดาแบบลูกๆหลานๆพี่น้องทุกคนนะฮะในวงการมากันแน่นเลยครับผมทั้งบรรดาผู้จัดผู้กำกับนะฮะแล้วก็นักแสดงจากช่อง 7 HD นะฮะทั้งคุณพิมพ์พิมพ์สุภักดิ์นะฮะปาโกโอ้โหอันนี้คุณพ่อนิวเลยนะฮะคุณพิเชษศรีราชานะฮะพี่เวอร์โอริเวอร์ก็มานะฮะพร้อมด้วยผู้กำกับและ2พระนางครับจากละครพ่อตาปืนโตตอนสาวกำนันพันดุนะฮะคุณแชมป์วรากรคุณแก้มยานิสานะฮะรวมทั้งคุณมิ้นท์พรทิวาพี่แอลกมลวันนะก็มาพร้อมกับคุณพ่อคุณอากรุงศรีวิไลด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาเยี่ยมเยียนคุณอาฉลองพร้อมกับขอพรวันปีใหม่ไทย
ต้องบอกว่าเหมือนเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองค่ะ ได้มารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
ก็ขอให้ ลูกหลานนักแสดงและผู้สร้างจงมีความสุข ความเจริญ มีความก้าวหน้า ในการแสดงขอให้ทุกคน